ถึงหนึ่งล้าน sub เอวาจะไปกระโดดร่มที่ดูไบกด subscribe กันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunflowava น้องที่สดใสที่สุดในโลก วันนี้นะคะเอวาอยู่กับหุ่นไล่กานะคะเอ้ยไม่ใช่หุ่นขี้ผึ้งนะคะ วันนี้เอวามาทำอะไรทุกคนคือเป็นอะไรที่เอวาอยากทำมานานมากๆแล้วแล้วก็บอกพี่เนทอยู่ว่าหนูอยากทำนะคะเพราะว่าคลิปที่หลายคนรู้จักเอวาจริงๆก็เป็นคลิปที่เอวาเหมาของนะคะ ที่ร้านแล้วคนก็ชอบเยอะมากๆและรู้สึกว่าอยากกลับมาทำอะไรแบบนี้ เพราะว่าตอนนี้เอวารู้สึกว่าเอวาเป็นคนที่โชคดีเอวาได้รับความรักเยอะเอวาแบบเจริญในหน้าที่การงานมากขึ้น ก็เลยอยากที่จะมาแบ่งปันให้คนอื่นนะคะ ก็เลยอยากทำคลิปนี้เพื่อเป็นพลังบวกและหวังว่าคนที่ดูคลิปนี้ก็จะมีความสุขเหมือนกัน นี่จึนจึนจึน วงล้อเสี่ยงดวง วงล้อเสี่ยงเงินนะคะ ก็วันนี้มีเงินมาแบบเยอะมากๆแบบพูดได้เลยว่าเป็นปึกนี่จะเดินไปทั่วๆนะคะ ในละแวกนี้นะคะ แล้วก็ดูว่าแบบร้านไหนที่อยากให้เขาเล่นเกมแล้วก็จะมีคำถามกวนๆมาถามเขานะคะ อย่างเช่นแบบมดสามตัวเรียงกันเรียกว่าอะไรคะ
หมดหมดหมด
ผิดแอนแอนแอน ก็จะเล่นมุกอะไรแบบนี้ก็จะมีพูดคุยนิดหน่อยนะคะ แล้วมาดูกันว่าใครจะได้เท่าไหร่กันบ้าง แต่ก่อนดูนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Sunflowava ด้วยนะคะ จะถึงล้าน sub แล้ว เย้ วันนี้นะคะอยู่กับพี่ชื่อพี่อะไรเหรอคะ
ชื่อพี่สมจิตค่ะ
พี่สมจิต พี่สมจิตขายอยู่ตรงนี้มานานหรือยังคะ
ก็เพิ่งเพิ่งเริ่มขายอะค่ะ
โอ้โหเพิ่งเริ่ม
อ๋อเพิ่งเริ่มขายเลย
ค่ะ
เลย
ก็คือไม่นานก็วันนี้นะคะ มีเกมที่พี่สมจิตเล่นค่ะ อย่างแรกก็คือหนูจะถามคำถามก่อน มดเรียงกันสามตัวเรียกว่าอะไรคะ มดเรียงกันสามตัว
สามตัว
ลองคิดภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยยังไม่ออกเลย
and
แอน
ลองพูดแอนสามรอบค่ะ
แอนแอนแอน
อ้
เอ้
พี่สมจิตได้หมุนวงล้อค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยสามพันสี่พันห้าพันนะ
โอเค โอ้ ห้าพัน
คนแรกที่
ยอดใหญ่สุดเลย
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากเอ้ยค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะคนได้ไหมคะ
ก็คืออยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจก็เริ่มจะดีขึ้นเนอะแต่เราต้องต้องต้องช่วยตัวเองด้วยเนอะเราต้องช่วยกันทำมาหากิน
อืม อืม ขอบคุณพี่สมจิตมากเลยนะคะยินดีด้วยนะคะ
<laughs> ดีนะขอบคุณนะคะ
คนแรกที่แจ็คพอตแตก
ขอถ่ายรูปด้วยค่ะขอถ่ายรูป
เจอร้านนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าคุณป้าขายอะไรเหรอคะ
ขายแกงค่ะ
ขายจะหมดหรือยังเหรอคะวันนี้
อย่างเหมา ใกล้แล้วค่ะค่ะจนกว่าจะหมด
ของขายจะขายหมดตลอดเลยเหรอคะ
ถ้าหมดถ้าหมดบางที
ค่ะบางวันก็หมดบางวันก็เหลือค่ะ
บางครั้ง
วันนี้มีเกมมาให้คุณป้าเล่นค่ะ เป็นวงล้อมหาสนุกค่ะ วงล้อเสี่ยงดวง กาอะไรช้าที่สุดคะ ไม่ทันเลย
กาอะไรลูก
รู้ไหมคะรู้ไหมกาอะไรช้าที่สุดหรือเปล่า ไม่รู้ลองเดาลองเดาคิดว่าคำตอบคืออะไรคะ
เนี่ยหนูหนู
เฮ้ยไอ้ไหมกาอะไรช้าที่สุดอีห่ามาช่วยกันคิด
หนูหนู
แม่
รุนแรงมาก
หนูหนูคิดเลยนั้นนั้นตอน
กาอะไรไม่รู้
โอเค
คิดก็ได้
คำตอบก็คือกระดึบกระดึบ
อ่า
เดี๋ย กาที่เร็วคืออะไรรู้ไหมคะถ้าตอบกาที่เร็วได้หนูให้เล่นคือ
กระดึบกระดึบ กาอะไรกาที่เร็ว
กา กา
อีกอะ คำตอบก็คือกระดึบกระดึบมาเร็ว
กระดึบกระดึบกระดึบ
อ๋อกระดึบกระดึบกระดึบเหรอ
ในเรื่องที่
อ่า
ใช่ จะได้ชูฉุบชุบกับหนูค่ะถ้าถ้าถ้าได้ก็จะให้หมุนอันนี้อยู่โอ้ชูชุบ
เอ๊ะ
ชู
เออ
ชูชุบ
เฮ้ย
ชูชุบ
เอ้า
เอ้ย
เพื่อน
เฮ้ย
อ่า
สองพั
สองพัน
นนี่ค่ะยินดีกับคุณป้ามารีวันด้วยนะ
ค่
ค่
คะ
ะ
ะ
ขอให้รวยๆ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
นะคะ
และอยากให้คุณป้าให้กำลังใจกับคนที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ค่ะ
ขอให้ขายดีๆเดี๋ยวก็ขายได้เองแหละ
สาธุทุกคนเดี๋ยวก็ขายได้
ป้าขายไม่หมดป้ายังสู้เลย เดี๋ยวปีนี้ขายดีแน่นอนค่ะ
เอ
เอ้
ค่
ยโอเ
๊ หนู
ะ
ค
ชอบมากเลยขอพูดแป๊บนึงมีคนพากย์เสียงอยู่ข้างหลังพูดนะขอให้ขายดีๆเดี๋ยวก็ขายหมด มีเพื่อนพากย์อยู่อ่าไหนๆที่คุณเพื่อนน่ารักขนาดนี้ชื่อคุณป้าอะไรคะ
ป้ามวย
ป้าหมวยป้าหมวยน่ารักป้าหมวยมายืนข้างๆหนูหน่อยค่ะป้าหมวยน่ารักขนาดนี้เพราะฉะนั้นหนูจะถามคำถามป้าหมวย
เอาเนี่ย
เขาเขาก็เมื่อกี้เขาช่วยตอบเขาให้กำลังใจ
เขาให้กำลังใจเป็นเพื่อนที่น่ารักมาก
ช่วยกันตอบนะช่วยกันตอบนะ
ทำดีย่อมได้ดีเพราะฉะนั้นคำถามที่จะถามป้าหมวยก็คือปลาอะไรเอ่ยพูดเพราะ
ปลาครับ
เอ้
เอ้
ยมีคนแอบพูด
ย มีคนช่วย
ป้าหมวยหมุนได้เลยค่ะ
อ่าโอเคเออ
ป้าหมวยจะดวงดีไหมป้าหมวยจะดวงดีไหม
เฮ้ยห้าร้อ
ห้าร้อ
ย
ยหนูให้หนึ่งพันเล
อ่า
ยเพราะป้าหมวยน่ารักและอยากให้ป้าหมวยให้กำลังใจคนดูทางบ้านหน่อยค่ะที่แบบทำงานตอนนี้ที่แบบ
จ้าก็ต้องต้องทำไปไม่ต้องท้อแท้
อยากท้อแท้ ทำไมป้าหมวยถึงไม่ท้อแท้
ต้องทำกินเนาะ ก็ต้องทำต่อไป
อืม ก็คือตราบใดที่มีลมหายใจเราก็ต้องสู้ต่อไป่
อ่า ใช่ใช
ขอบ
ขอบคุณป้าหมวยมากขอบคุณป้ามารีมากมากนะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีคร
จ้า
สวัสดี
ับ
เนี่ยรัก
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่อะไรเหรอคะ
ปอกแปกค่ะ
วันนี้นี่พี่บอกแป๊กเล่นปลาอะไรเอ่ยขี้เกียจปลาโลมาปลาวาฬปลาคาร์ฟ
ปลาวาฬค่ะเขาเขาชอบวานคนอื่นไปใช้
เอ้
เอ้ย
ยถูกให้พี่บอกแป๊กหมุนวงล้อเลยค่ะไอ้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 
ผ่านมา
ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และอยากให้พี่บอกแป๊กค่ะให้กำลังใจคนที่ทำงานอยู่ช่วงโควิดและอยากให้พี่บอกแป๊กให้กำลังใจคนที่ดูอยู่ค่ะ
สู้ๆนะคะ ของก็แพงอะไรก็แพงค่ะ สู้ๆค่ะ
ค่ะพี่แป๊กก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณนะคะพี่แป๊กขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะเจอกับคุณลุงนะคะคุณลุงขายอะไรอยู่เหรอคะตอนนี้
ขายข้าวหมากข้าวเกรียบ
วันนี้หนูมีเกมมาให้คุณลุงเล่นค่ะนี่คำถามแรกที่จะถามคุณลุงนะคะมดอะไรใหญ่กว่ามด X
มดแดง
มดแดงไม่ใช่คำตอบก็คือมด เอ็กซ์ แอล คุณลุงเป่ายิงฉุบกับหนูค่ะถ้าคุณลุงชนะหนูจะให้คุณลุงหมุนวงล้อเนี่ยชูชูชุบชูชูชุบเอ้
อุ้ยโอเค
ยคุณลุงหมุนเลยค่ะ
หมุนได้แบบเต็มเต็มเลยครับ
ห้าร้อ
ห้าร้อย
ย ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่ค่ะ อันนี้พี่ขายอะไรเหรอคะ
ขายเกลือ ขายเกลือเกลือ
ขายดีไหมคะขายเกลือ
ก็พอได้ครับ
วันนี้คือวันดีของพี่ค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเดือนครับ
พี่เดือนนะคะ วันนี้หนูมีวงล้อมหาสนุกให้พี่เล่น อย่างแรกคือพี่ต้องตอบคำถามให้ได้ค่ะ วันอะไรไม่ควรสระผมค่ะ
วันพุธครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นวันของพระเจ้าแผ่นดินเขาตัดผม
อ้าว
อ๋อ
เขาไม่ให้ประชาชนตัด
อันนี้ไม่รู้นะเนี่ย
เออ
ตอนแรกหนูจะให้ตอบว่าวันพฤหัส เพราะว่าวันพฤหัสสระบ่อดี แต่พี่ตอบถูกในความเป็นจริงเพราะฉะนั้นพี่ได้หมุนวงล้อเลยค่ะ
อ่า
อ่า
พี่เดือนอะไรหมุนเยอะๆหมุนเยอะๆ
อ่า
เท่าไหร่อันนั้นสอง
สองพันไหมเอาให้สองพัน
เออสอง
สองพัน
เอ้ยนี่สองพันบาท
นี่ค่ะ
อย่าท้อแท้ถ้าใจไม่สู้จะแย่มากขอให้มีกำลังใจสู้ต่อไปครับ
อืม อ๋อพี่เดือนน่ารักมากเป็นกำลังใจพี่เดือนเหมือนกันนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
เออ ครับสวัสดีครับ
<laughs> เมื่อกี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณลุงโชว์เงินให้อีกร้านข้างๆเห็นอย่างนี้เลยแบบ <laughs> ดูผมได้เงินวันนี้
ใช่ดูผมได้หนึ่ง เออ
ใจเราก็มีความสุขเนาะแต่ดีเนาะ
ใช
เพราะเหมือ่นเราได้ให้อะหนูคิดจริงๆว่าชีวิตคนเรามันเหมือนแบบสะพานที่เราแค่เดินผ่านแล้วก็จากไปต่อให้คุณจะดังระดับโลกแค่ไหนแม้แต่ไมเคิลแจ็คสันก็ต้องเสียชีวิตสิ่งที่คนจะจำได้ก็คือความดีที่เราทำนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่สนับสนุนเอวาพี่เนครอบครัวเอวาธุรกิจครอบครัวเอวาทุกอย่างเลยนะคะทำให้แบบเอวามีวันนี้ได้เอวาก็เลยอยากจะแบ่งปันแบบนี้ให้คนอื่นเหมือนกัน
ถ้ามีใครแบบมีปัญหาหรือแบบเดือดร้อนหรือ
มาขอเงินพี่เนได
ปัญหาไม่ใช่
้
เมื่อไหร่ที่รู้สึกเครียดรู้สึกกดดันตั้งสติแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกเราผ่านทุกวันที่แย่ที่สุดในชีวิตผ่านมาแล้วแล้ววันนี้ก็จะผ่านไปพรุ่งนี้ก็จะผ่านไปก็เลยไม่ว่ามันแย่แค่ไหนเราสามารถผ่านมันไปได้พรุ่งนี้พระอาทิตย์มันก็จะขึ้นเราสามารถเริ่มต้นใหม่เราสามารถคิดใหม่แล้วก็ตั้งสติใหม่แล้วก็ทุกคนสู้ๆมันก็มีช่วงยากมันมีช่วงดีมันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างมีทุกรสชาติของชีวิตก็เลยขอให้ทุกคนสู้เป็นกำลังใจให้
อืม โอ้ Life Coach by mymatenate <laughs> ตอนนี้นะคะเอวาจะพี่กวาดถนนพอดีหรือเก็บขยะไม่แน่ใจเขาทำงานหนักมากตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลย เพื่อให้เรามีถนนที่สะอาด วันนี้เราก็เลยอยากมาตอบแทนเขาซะหน่อย สวัสดีค่ะ ขอเข้าไปได้ไหมคะ
ได้ครับผม
พอดีว่าวันนี้มีเกมให้เล่นค่ะ จะให้หมุนวงล้อนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าหยุดที่ตรงไหน สมมติหยุดที่ ห้าพัน รับไปเลย ห้าพัน บาท
แจกฟรีเหรอ
แจกฟรีเลยค่ะก็เดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะหมุนได้มันจะง่ายเกินไป
แจกฟรี
เราจะมีคำถามถามพี่บัวกันก่อน กรุงเทพรอใครอยู่
รอผู้บริหารดีๆมั้งคะ
อ๋อ
อ๋อ เออ
ก็คำตอบที่ดีอย่างนี้ให้หมุนเลยแล้วกัน
ได้แต่เฉลย
แต่เฉลยคือกรุงเทพมหานครกรุงเทพรอนครอยู่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะอ๋อรอนคร
พี่บัวบอก งง แล้วให้พี่บัวหมุนเลยตอนนี้ค่ะเดี๋ยวนี้
โอเค โอเค
ให้พี่บัวหมุนเลยค่ะ เออพี่บัวจะแจ็คพอตแตกไหมพี่บัว
โอ้
เอ้ย
หนึ่งร้อย
พี่บัวคือคนแรกที่หนึ่งร้อยเราปลอบใจแล้วให้หนึ่งพัน
<laughs>
ก็จะบอกคนที่แบบว่าให้แบบตั้งใจทำงานแล้วก็ประหยัด
ก็ให้ขยันต่อไปอย่าย่อท้อเพราะอย่างพี่บัวก็ไม่ย่อท้อเหมือนกันอย่างที่ทำอยู่ตอนนี้คือเหมือนขยะที่คนทิ้งจากทางบ้านแล้วเอามารีไซเคิลใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วขายได้เยอะไหมคะ
โลนึงสองสามบาท
พลาสติกโลนึงสองสามบาทแล้วก็ต้องทำทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
ก็ว่างๆเวลาว่าง
เออพี่ชื่อพี่อะไรเหรอคะ
ออสครับ
โอ้ยชื่อเหมือนพ่อหนูเลย
อ้าว
พ่อหนูชื่อเล่นมาออสโอเคพี่ออสค่ะให้หมุนค่ะแต่ก่อนที่จะหมุนเรามีคำถามจะถามพี่ออสหมูอะไรเอ่ยมีพ่อคนเดียวข้อที่หนึ่งหมูแดดเดียวข้อที่สองหมูสามชั้นข้อที่สามหมูบาร์บีคิวข้อที่สี่หมูกระทะ
หมูแดดเดียว
เอ้
เอ้
ย
ย
ในที่สุดพี่ออสตอบถูกหมุนรัวเลย
ถูกต้อง
พี่ออสจะดวงดีไหมที่สองพันยี่สิบสาม ว้าว
พันห้า
นี่ค่ะ
ครับ โอเค
ถ้าใครพูดว่าพี่เน็ตไม่หล่อหนูจะให้เล่น
เน็ตไม่รอ
ไม่หล่อ ไม่หล่อ
ไม่รอ
ไม่หล่อ
เอาเล่นเร็ว
ใครบอกพี่เน็ตหล่อให้เล่น
รอ
โอเคหมุนเลยค่ะ
อ่าอ่าทีละคนทีละคนโอเค
โอเค
ลูกรออยู่
ลูกรออยู่อ๋อนะคะ
เต็มที่เต็มที่
จ้ะ
โอ้สามพัน
โอ้ ย อ่ะสามร้อยเอ้ย
อ่า
ผมเนี่ยผมเลี้ยงลูกคนเดียวพ่อเลี้ยงเดี่ยวครับ
เออ
ผมขับวินขับฟู้ดแพนด้าผมมันต้องสู้ครับท้อไม่ได้ ถ้าท้อเราแย่ครับ
อืม
ลูกอายุเท่าไหร่แล้วคะ
สี่ขวบแล้วครับ
โอ้โห
อ๋อเป็นคุณพ่อที่เก่งมาก
เรียนกำลังเข้าอนุบาลครับ
สู้ๆเลยครับ
พี่อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสามครับ
โอ
อุ้ยเด็ก้เด็กกว่าหนูก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องเลยนะคะ อันนี้คือไล่แล้วออกไป
อ่า อ่า
พ่อจะโชคดีไหม
หมุนทีเดียวครับ
อุ้ย
อ่ามัน
อุ้ย
เอ้ยโชคดี
โอ้ย
นี่ค่ะ
ลำบากเหลือเกินขอขอรับ
ขอบคุณนะคะ
ขอ
เจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดนะต้องบอกว่าพี่ทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเหรอคะ
ตีห้าค่ะถึงบ่ายโมงค่ะ
บ่ายโมงค่ะอ๋อก็คือทำงานรักษาความสะอาดที่เขตประเวศอยากจะขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าเหมือนพี่ทำให้ถนนเราสะอาดเพราะว่าถ้าไม่มีพวกพี่ถนนเราก็จะเดินไปมีแต่ขยะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ใช่ ใช่
ทุกอาชีพล้วนมีคุณค่าและทุกอาชีพต่างเกื้อกูลกันและกันขอให้โชคดีนะคะ
ครับ
โอ้ย
โอ
โอ้ย้
สองพัน
ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับเอ
จะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อ
อ่ะหนูให้เลยสองพัน
ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี นะคะว่าสิบ
เออ
สามชั้นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โซเอวาค่ะ
ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่มีความสุขมากๆเลยขอบคุณนะคะที่พาหนูมาทำอะไรดีๆแบบนี้ก็วันนี้มันมีความสุขแล้วก็อิ่มเอมใจมากๆมันมีคำพูดหนึ่งที่คนแต่งหน้าก็คือ
มาก มาก
makeup artist หนูเคยพูดเนี่ยคือหนูเคยอิจฉาเพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็สอนว่าหนูว่าอยู่ถึงจุดที่หนูไม่ควรอิจฉาใครแล้วแต่หนูควรที่จะให้คนอื่นได้แล้วเพราะหนูได้รับมาเยอะมากแล้วเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ทำคลิปกันให้มากขึ้นอย่างแน่นอน
อืม อืม เออแล้วก็วันนี้รู้สึกดีมากเลยเพราะว่า แต่ก่อน
ไมโครโฟน
ช่อง mymatenate มันมีแจกเงินเป็นแสนหลายรอบเลยนะ รวมกันน่าจะแบบสิบยี่สิบคลิป
โอ้โห
แต่ว่า
เยอะมาก
แต่ว่าพอโควิดมามันก็หายเพราะว่าเรายังไม่กล้าที่จะออกไป คนก็อาจจะกลัวเราด้วยมันมีอะไรเยอะแยะแต่ที่น้องบอกก็เลยปีนี้แหละมันก็ปีที่กลับมาแล้ว
อืม อ่าจริงจริงจริง
คนที่ได้รับมากมายก็ต้องแบ่งปันด้วย
ใช่
นี่โอแค่คิดกันขนลุกเลย
ไม่ปวดอึเราเล่นเราเล่นขนลุกจริงหนูแกล้งเขาขนลุกเขาเป็นคนที่อะไรที่แบบตื่นเต้นหรืออะไรที่ศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่เขาซึ้งเขาก็จะขนลุกค่ะจริงๆก็จะร้องไห้ด้วยแต่ว่าร้องไห้ไม่ออก
<laughs> อ่า
<laughs> ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะคอมเมนต์มาบอกว่าอยากเห็นเอวาและพี่เนทไปทำอะไรต่อหรืออยากเห็นเอวาไปทำอะไรต่อไม่ต้องมีพี่เนทก็ได้เพราะบางทีอาจจะมีเอวาคนเดียวเหมือนกัน
โอเค อ้าว
<laughs> อย่าลืม subscribe ให้ช่อง Sunflowava ด้วยนะคะไปแล้วนะอย่าลืมนะว่า kindness no matter how small it's never wasted หมายความว่าการทำความดีนะคะไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงไหนมันไม่มีทางที่จะไร้ประโยชน์แน่นอน I love you big much bye bye. <laughs>